ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ก็มาพูดถึงเรื่องของเขาเราอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเราอย่าเจ็บมาใส่ใจ เราอย่าเจ็บเอาเรื่องของเขามาพิจารณา นี่ ก็เป็นเหตุให้เรา จิตใจของเราขุ่นมัวได้ การที่เราเก็บเรื่องของเขาเรื่องต่างๆภายในรอบตัวของเรานั้น มาพิจารณา ไม่ควรทำ สิ่งที่ควรทำเราพิจารณาในตัวของเราเอง ว่าความเกิดแห่งทุกข์มันเกิดจากอะไร บ่อเกิดแห่งความสุขเกิดจากอะไร อย่างนี้มันถึงจะได้ดี ไม่ใช่ว่าเราเก็บเอาเรื่องต่างๆที่ผ่านมา มาพิจารณา แทนที่เราจะพิจารณาร่างกายของคนเรา อันนี้ก็เลยเป็นเหตุ ให้เราพิจารณาอย่างอื่นแทนที่เราจะพิจารณาตัวเรา รู้เรารู้เขา นี่ว่าร่างกายของเราประกอบด้วยอะไร มันก็มีแค่ธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ ก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเองก็ประกอบกันเข้า ก็เป็นร่างกายของคนเราขึ้นมา มันหาใช้สาระไม่ได้เลยคุณโยม แต่คุณโยมยังหลงอยู่ ยังหลงมัวเมาในความประมาท แทนที่เราจะ ใช้เวลาที่เหลือ มันเข้าวัดฟังธรรม ถ้าเราฟังธรรมบ่อยๆ ปฏิบัติบ่อยๆ มันก็เกิด ความคุ้นชิน คุ้นชินยังไง นี่ คุ้นชินก็คือเวลาเราคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ไอ้สติตัวนั้นมันก็จะกลับ มาเตือนสติเรา ไม่ให้เราคิดเนี่ยไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางหน้าไปทางหลัง คิดย้อนหลังขึ้นมาคิดมาใหม่ มันก็จะทำให้จิตใจของเราไม่สบายกายไม่สบายใจ ก็คือเกิดความทุกข์นั่นเอง ถ้าวันใดเราจิตใจเราสบายกายสบายใจเนี่ย แล้วเราลองพิจารณาดู นะว่า เวลาเราอารมณ์ดี พูดกับเพื่อนเพราะพริ้ง ยิ้มแย้มแจ่มใส เราลองพิจารณาดู ว่าเรามันเกิดอะไรขึ้น ในระยะนั้น ทำไมเราถึง ยิ้มแย้มแจ่มใส ไปไหนเราก็สนุกคิดอะไรก็เพลินไปไหนก็สนุก ฟังธรรมก็เข้าใจ เอาบางวัน ฟังไม่เข้าใจ เซ็งบ้าง เวลาพระท่านเทศจิตใจมันก็ออกไปข้างนอก ไปข้างหน้าไปข้างหลังเอาขึ้นมามั่วไปหมด หูฟังธรรมแต่จิตใจออกไปข้างนอกเอาจิตใจไปคิดเรื่องของคนอื่น อย่างนี้มันก็ไม่ทำให้ เราสงบสุขได้คุณโยม คุณโยมลองเอามาพิจารณาดู แต่สิ่งอย่างอื่นเนี่ยอาตมาก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงคิดแต่เรื่องของคนอื่นเอาของคนอื่นมาคิด ทำไมเราไม่ลองคิดเรื่องของเราบ้าง ในขณะนี้เราทำอะไรอยู่ แล้วเราจะทำอะไรต่อเราก็ต้องมีการวางแผน ถ้าไม่วางแผนมันเป็นไปไม่ได้คุณโยม วันนี้จะไปวัด ไปวัดไปทำอะไร ลองถามตัวเองดูว่าเราไปวัดนี้เราไปทำไม ไปฟังธรรมะหรือไปรักษาศีลไปเอาศีลมา อาตมาก็คงจะพูดอยู่บ่อยๆว่าเราไปวัดเราควรเอาศีลมาด้วยเอาธรรมมาด้วย เอามาปฏิบัติที่บ้านด้วย ไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติแต่แค่วัดเท่านั้น อยู่ที่บ้านเราก็ปฏิบัติได้เช่นกัน ในสาธารณประโยชน์นั้นเราก็สามารถทำได้ อยู่ในการงานเราก็ทำได้ ก็คือใช้สติปัญญา ถ้าเราไม่มีสติปัญญา มันก็ไม่เกิด ประโยชน์อะไรเลย เราก็จะนั่งหัวโดอยู่อย่างนั้น อย่างที่เราไปวัดไปวาเนี่ยเราไปเพื่ออะไร เพื่อสะสมบุญเพื่อความสงบ เพื่อความพ้นทุกข์ เวลาเราฟังเทศน์ฟังธรรมเราพ้นทุกข์ทุกข์เกิดจากอะไร ก็เกิดจากจิตจากใจของเรานั่นเองคุณโยมไม่เกิดจากที่ไหนเลย เพราะเราเจตจิตจากใจของเรามัวแต่เอาเรื่องของคนอื่นมาคิด คิดแล้วคิดอีกกังวลแล้วกังวลอีกกังวลนั่นกังวลนี่ นะมันก็เลยให้เกิดความทุกข์ไม่สบาย ตัวไม่สบายใจไม่สบายกายก็เกิดโทสะขึ้นมา ความหลงผิดขึ้นมา มัวแต่โทษกรรมโทษเวร แต่ไม่เคยโทษที่เรากำลังจะสร้างกรรมสร้างเวรใหม่ขึ้นมา กรรมในอดีตชาติส่งผลในชาตินี้ พอเรามาเป็นมนุษย์แล้วเราก็มาสร้างกรรมสร้างเวร ต่อไปเรื่อยๆแต่ไม่เคยย้อนคิดไปถึงกรรมเก่าที่ ส่งผลให้เราในชาตินี้ ทำไมคนอื่นถึงรวยถึงมั่งมี ทำบุญอะไรมาทำไมหน้าตาถึงสดใส เราลองสนใจในสิ่งที่เขาทำมาในอดีตชาติ เขามีเสื้อผ้าอาภรณ์สวยงาม ผิวพรรณผ่องใส เพราะเกิดจากการให้ทาน เกิดการรักษาศีล เป็นประจำ แต่ตอนนี้ในชาตินี้ล่ะ มัวแต่มันเป็นเวรกรรมเก่าแต่ไม่เคยสร้างเวรกรรมใหม่ กรรมใหม่ คือกุศลใหม่บุญใหม่ ละอกุศล เราก็สร้างกุศลใหม่นี่ขึ้นมาแทนขึ้นมาเพิ่มเติม หรือว่าเราจะก่อเวรก่อกรรม เพิ่มเติมเวรกรรม ต่อไปมันก็จะไปโผล่ที่อาชาติหน้าต่อไปมันก็จะเพิ่มพูนเพิ่มพูนมันไม่หายสักที นี่ เราต้องหยุดอกุศลเก่าก่อน เรามาสร้างกุศลใหม่ขึ้นมา คือการรักษาศีลการให้ทานการบริจาคทาน มันก็จะทำให้จิตใจของเรานี้ ชื่น ชุ่มชื่น ชื่นเบิกบาน ไปไหนยิ้มแย้มแจ่มใสไปทำบุญเราไม่ได้หวังอะไรบุญน่ะมันได้อยู่แล้วคุณโยมที่โยมตั้งใจทำนั่นน่ะ มันได้อยู่แล้วนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้หรอกมันได้อยู่แล้วคุณโยม มันปฏิบัติมัน รักษาศีลเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยของจริง ไม่หาที่ไหนไม่ได้เลยศีลสมาธิปัญญาศีลห้ามีไหมสมาธิมีไหมสติมีไหมปัญญามีไหมปัญญาใคร่ควรรู้ต่อลมเนี่ย เราต่อความรู้ปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ <coughs> เรากำลังจะไปทำบาปหรือเปล่าเราจะ ทำไม่ดีหรือเปล่านี่ถ้าเรามีปัญญาเราใคร่ควรและคิดพิจารณาดูว่าศีลแต่ละข้อนั้นเรารักษาได้ถึงทั้งวันหรือไม่ รักษาไปเรื่อยๆคุณโยม ถ้ารักษาได้แล้วนะสติปัญญาใคร่ควรความรู้มันจะมาทันที นะไม่ต้องห่วงเลยโยมถ้าเรามีไอ้ข้อนี้แหละศีลสมาธิปัญญาพอ สะสมอบรมเอาไว้ใช้ในชาตินี้และชาติหน้ายังไงก็ไม่หมด ถ้าเราไม่ทำเลยมันหมด สร้างแต่อกุศล ทำแต่สิ่งที่ไม่ดีนะไร้สาระนี่อย่างนี้เป็นต้น เราลองใคร่ควรดูว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไม เนี่ย เกิดมาแล้วต้องทำยังไงนี่ รักษาจิตรักษาใจให้ดีคุณโยมทั้งหลายดีกว่าเราจะ มัวแต่ไปคิดเรื่องของคนอื่น เอาเรื่องของคนอื่นมาคิดเนี่ยมันก็ทำให้จิตตกไป นี่ก็ไปพึ่งไสยศาสตร์นี่ วิทยาศาสตร์เขาก็มีนะ ไปพึ่งไสยศาสตร์ไปพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเหลวไหล ไปบนบานศาลกล่าวจะให้เราได้มันไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติคุณโยม ศีลสมาธิปัญญา ของจริงคุณโยมพระพุทธเจ้าท่านได้ปรุงยาไว้ให้พวกเราแล้วทุกอย่าง ศีลสมาธิปัญญาท่านปรุงยาไว้ให้เราเราเป็นคนป่วย ไม่ได้ป่วยเจ็บไข้นะ นี่ เราเป็นคนป่วย เราอยากจะได้ยาชนิดไหนแขนงไหนก็ปฏิบัติเอา ธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมาเราก็เอาไปนำไปใช้ได้ ไม่เสียสักบาทบาทหนึ่งก็ไม่เสีย ถ้าเราเจ็บป่วยไข้ไปโรงพยาบาลเราก็ต้องเสีย30 บาท เป็นไข้หวัด หนาวหนาวร้อนร้อนเป็นโรคนั่นโรคนี้เรายังรู้ว่าไปหาหมอ แต่โรคทางใจทางการปฏิบัติของเราล่ะทำไมไม่เอามาใช้ พระพุทธเจ้าท่านได้ปรุงยาไว้หลายแขนงของจริง อาตมาขอ confirm แค่นี้แหละญาติโยมทั้งหลายไว้เจอกันใหม่ หน้าหนาวอาตมาก็เห็นไหมก็ยังเป็นไข้หวัดเลย ยังไม่หายดีเลยอยากมาพบปะกับญาติโยมทั้งหลายคิดถึงเนี่ยก็ขอเจริญพร